สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนจ้า พ้อกับพอลล่ารากินียามค่ำดึกๆ พี่น้อง 2 ทุ่ม เฮาก็มายามเบ็ดกบจ้าพี่น้อง หลังแรกก็ถืกแล้วจ้า กบ นี่จ้าพี่น้อง กบน้อย กบหรือเขียด คือตัวน้อยแท้ วันนี้ก็มากับบ่าวปีซ่าแล้วก็บ่าวจอนนี่คือเก่าคือหลังจ้าพี่น้อง
ครับ
สบายดีพี่น้อง
โอ้ย เสโคม ปะปะปะ พาพี่น้องไปยามเบ็ดกบยามกลางคืนนะพี่น้อง ฟังเสียงกบเสียงเขียดไปนำ เอา หลังติดกันก็ถืกแล้วจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ
ดีครับ หมานแท้
หลังที่สอง หมานแท้หมานว่า จ้า ไอ้พวกถืกก่อนนี่แหละ ใครก็ยามเบ็ดปลาถืกก่อน ถืกแต่ได้หลังแรก สุดท้ายเป็นว่า ท้ายและท้ายสุด
ไปพี่น้อง หมานอยู่นะ
หมานอยู่
คือหลายอยู่เมื่อกี้กับ
พี่น้องหลังติดติดกันเลยเด้อจ้า หลังที่สาม โอ้ย มีแต่ตัวพอดีต้มเนาะ กบ
พี่น้อง
กบใหม่เด้อ จ้ะ เอา
คือเลิศแท้ สาธุ บัดนี้สุดหลังได้ไหมเนาะ
สะเพ็ดจัง หัวกบเหรอ
เอ็ดอัวกระแซ่บไปเด้
ห่วย มันก็สิมาถืกสู่หลังกระดอกกระเดี่ยแท้
ป๊าดพี่น้อง
<laughs>
หลังคนนี้กบคือหลายแท้
มันก็โพดดอกเอ๋ แต่ยามมาได้ถืกแต่หลังแรก หลังที่สี่บ่ดิฮะ
แม่น หลังที่สี่แล้วพี่น้องเอ้ย
ถืกสู่หลัง
สี่หลังกับสี่โต หลังที่ห้าพี่น้องไปลุ้นกันได้บ่
ไปพี่น้อง ไปลุ้นนำกันจ้า
ถืกบ่ ใส่จักหลังนี่กบเบ็ดนี่
ที่ห้าหลุด
หลุดพี่น้องเอ้ย หลังที่ห้า
หลังที่ห้าหลอนซ้ำ หลุดซ้ำพี่น้อง
มาบ่ทัน
มาบ่ทันมันออกก่อน
จ้ะ
แคมป้าที่เป็นตาออกหลายอยู่ดอกกบ
เออ พี่น้องอย่าปาก สับปะถืกสู่หลังแต่พี่น้องเบิ่งนำกัน
ป๊าดพี่น้อง
อย่าพาวเด้อ
เบิ่งไหม
หนึ่งหลังนะจ๊ะ
เบิ่งหลังนี่ก็ถืก
สองหลังนะจ๊ะ ทางพุ้นก็ถืก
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 ทางก็ถืกบ่
ใส่ทั้งหมดสี่หลัง
หลังนั้นนอน
สี่หลังบ่ละ ห้าหลังถืกสามถืกสี่
ป๊าด หมานคักพี่น้องเอ้ย
ซ้ำสิผัด ซ้ำสิทอด ไปขายจ้ะ กบเอ้ย กบ กบมันเยอะจริง
ๆ แบบนี้เป็นตาหลายอยู่ดอกนี่
เออ มันอยู่ในป่า จังใดก็ขอบคุณเอกกล้วยหลายๆ เด้อจ้า ที่สมทบทุนสร้างประตูเข้าวัดพี่น้อง เพิ่นฝากมา 200 ดอลลาร์จ้ะ มื้ออื่นนางจะสิลงไปมอบ เบิ่งกบ ถืกสู่หลังแท้ คือมาหมานแท้ หมานโพดหมานโพ เออ มันหลุด
เสียงฮ้องอบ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 เมื่อกี้นี่
มีแต่กบใหม่นะ
มีแต่กบใหม่เนาะ
แม่น กบน้อย พอดีต้มส้ม
คือบ่คือกบเฒ่าใหญ่ๆ จักโตเลยเนาะ
เดี๋ยวก็ถืก ถ้าเบิ่งหน่อยสิถืกเด้อ
พี่น้องเอ้ย ถืกเกือบสุหลัง
เบิ่งน้องนี่ หนึ่งตัว แล้วก็สองตัว
พี่น้องเอ้ย วันนี้ 8 ค่ำวันศีลน้อยกะ จอนนี่กับพอลล่าก็พากันออกไต่แสงหากินกบกินเขียด
<laughs> วันศีลน้อยเด้มื้อนี้นะ
ก็พากันไต่แสงพี่น้องเอ้ย มากินกบกินเขียด
เปิดแสงแล้วพี่น้อง นึกว่าอำมาลาถอดพอดี พอลล่าก็ถอดแล้วจ้า เอา เหลือแต่หัว
อีปูกินกบ
เออ อีปูมันกินนะ น้องได้มีปูแล้วบ่ได้ย่างนั่นกิน
ใส่เบิด
กี้เห็นอยู่กับปูตัวบักใหญ่
แต่
เอาให้มันกิน
ปูกินกบจ้ะพี่น้องจ๋า หมานแท้หมานว่าหมานโพดหมาน
ป๊าด เป็นไผมาจกกินไส้กบเมื่อกี้นะ
เจ้าบ่จ้ะ
พี่น้อง ไผมาจกกินไส้กบ
เป็นอำมาลาถอดหัวมาแล้วบ่ พี่น้อง แต่ว่าถืกได้ถืกแท้ถืกว่านี่
หลังต่อไป
หนึ่งตัวจ้า เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง สองตัวอยู่พุ่นพี่น้อง สิหมุนไปทางใดไปดิฮะ
ข้ามไปนี่นะ
ว้าย พี่น้อง มาหมุนป่ายามเบ็ดใส่กลางป่าเลยถืกดีพี่น้อง
แม่น
นี่จ้า ถืกติดๆ กันเลยจ้าพี่น้อง
หลังเรียนหลัง
แม่น
ยามม่วนครับพี่น้องเอ้ย
ป้า โพดโพบักกบ มีแต่ตัวพอดีต้มส้มพี่น้อง
ตัวใหญ่พัดกระปูกิน จักไผมาจกกินไส้มันก่อนพี่น้องเอ้ย แม่เจ๊อำมาลามากินก่อนบ่
จังหวะ หมานแท้หมานว่าพี่น้อง
เขียด
เขียดหรือกบ
เขียด
เขียดโม่บ่
เขียดก็ถืกพอเขียดปะเนี่ย เอา เอา เอา
เขียดโม่ตัวใหญ่อยู่เด้นี่ ปล่อยมันบ่
แม่น เขียดบ่กิน พี่น้อง น้องนี่ถืกจักโต
สอง
นี่จ้า
โอ้ย น้องนี่น้อยหนึ่ง คือสองตัวก็เหลือ
น้องน้อยๆ เนี่ยพี่น้องใส่จักหลังกันละ
ตำบวกคอยนอนนี่แหละ
ใส่สองหลังเด้อพี่น้อง ว้าย กบ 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 เจนโพดโพหมานมื้อนี้ เพราะว่าอะไรมันไอ้น้ำมันขอดเลย
เป็นค่อยมานำบ่
จักแล้ว
พี่น้องเอ้ย ลงทุนแบกโซลาร์เซลล์เขาได้มานี่
เออ ที่มาสามคนนี่มาสามทีมงานพี่น้อง เพิ่มแสงไฟเนี่ยจักหน่อย
แม่น ผู้หนึ่งถ่าย ผู้หนึ่งแบกโซลาร์เซลล์ ผู้หนึ่งยามพี่น้อง
นี่จ้ะ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ นี่พี่น้อง กบก็ได้
หมากกระดอก
คือมื้อนั้นเลย
บ่คือมื้อนั้นเนาะ ไปใส่อยู่นาอัน
กบสามตัวสี่ตัวรอบหนึ่งติ
ไปใส่อยู่นาอ้ายเจ้าเนาะ
อุตส่าห์ต้มน้ำไปถ่าติ พี่น้องจ้า มาเด้อ มายามกบนำกันยามมันค่ำๆ กลางคืน พี่น้องจ้า มาเป็นทีมงานนะจ๊ะ ทีมงานแบกแสงไฟจ้ะ ไฟก็เป็นไฟ อีกแล้วพี่น้อง ถืกอีกแล้วจ้า
บวกอีกหน่อยหนึ่งพี่น้องไหม บวกอีกน้อย สองฝ่ามือ
<laughs> มีน้ำเลยเดี๋ยวก็มาได้มาหากิน ถืกดุแท้ดุว่าพี่น้องเอ้ย หมานแท้หมานว่าเนาะ สงสัยสิเต็มของหมดนี่
เสียงกบ
อ๋อ พี่น้อง ถืกอีกแล้วพี่น้องจ๋า ใส่หลังใด โพดโพบักกบเด้อจ้าพี่น้องเอ๋ย นี่จ้า กบนะจ้าพี่น้อง กบพอดีต้ม
เต็มข้องแท้ๆ มื้อนี้พี่น้องเอ๋ย
เออ มีเต็ม มีเต็มแน่แน่นอนจ้า
มันตัวใหญ่ครึ่งแล้วกัน
ได้หักขามันบ่
บ่ พี่น้อง ถืกตัวใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย
ปลาขาวมุนเบิดพี่น้อง
อ๋อ เข่าสะบงามแต่เข่ามันมานเลย
อ๋อ ตัวใหญ่แท้ เด็กเออ
อ๋อ กบตัวบักใหญ่บักเป่งพี่น้อง ปอ ตัวใหญ่ขนาด ใหญ่แท้ใหญ่ว่าใหญ่โพดจิโพรใหญ่บักมกแตง เข่าก็งามงาม เข่ากลมเลยพี่น้อง มันสิออกหมากเลย เจอปลาเข่างามพี่น้อง เสียงกบเสียงเขียดจ้า
พี่น้องเบิ่งมื้ออื่นตอนเช้าว่าได้หลายบ่ มาลุ้นกัน ตอนเช้าคือได้หลายอยู่ดอกพี่น้อง
ถืกบ่ตัวนี้นะ ถืกอีกแล้วจ้าพี่น้อง นี่จ้า เบ็ดกบกำลังดิ้นแดวๆ อยู่นี่พี่น้อง มันก็คือเบ็ดนั่นเอง
หลังนั้นกระถืกบ่
ปลาขอน
ปลาขอนบ่ อ้าว พี่น้อง โซนนี้คือหลอนดีแท้
แม่น
พี่ตะหลอน สะออนเขาเขาเจ้างามแท้งามว่างามโพดงามโพง
กำลังตรวจสอบ
เออ พี่น้องจ้า กบตัวนี้ใหญ่แท้ใหญ่ว่า เบิ่ง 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 เบิ่งคักแท้ นั่งอยู่ซั่นแหละ อ๋อ ได้กบตัวใหญ่อีกแล้วจ้า นี่จ้าพี่น้องจ้า มาน มาน มื้อนี้มาน มานแบบโพดโพจ้า
คันตัวใหญ่เต็มข้องแล้วป่านนี้นะ
เออ
ตัวใหญ่ปานใด
กบใหม่
มีสองตัว
มาเด้อพี่น้อง มายามเบ็ดนำกัน จะเป็นอ่อนรัก พี่น้องเอ๋ย มายามเบ็ดนำกัน ยามกลางคืนคืนมืดๆ เดี๋ยวจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ๋ย ใส่ ลงบ่อนใส่เบ็ดบ่ ไปสิบ่ลง เข้างามกระดอกกระเดีย ปลาดึงลงไปกินบ่จัก
มันหลุดทันที
ปลาสองสามหลัง
นี่หยัง กะปูกินบ่ ปลาถืก ปลาดุก ปลาหลาย ไปตะวันใส่เบ็ดปลาแท้
คือโลนเบิด แม่นปลาใหญ่กินมันบ่ ปลาค่อกินบ่จัก
กะปู
กะปูบ่
กะปูกัดบ่ล่ะ พี่น้อง ใส่เบ็ดกบมาถืกเบ็ดปลา
ใส่เบ็ดปลา
ถืกปลา
ถืกปลา <laughs> มื้ออื่นน่ะสิลอยมาใส่เบ็ดปลาวะ
นั่นแหละ
ปลาหลายจังนะ
เออ ปะ ไปตามมาใส่ เราขี้เดือนมาใส่
อะไรบ่ พี่น้อง มื้ออื่นกลางเว็น สิมาลอยมาใส่เบ็ดปลาอยู่เด้นี่
เขาสิหายเฮาอยู่บ่วะ
เขาบ่ให้ติบ่
ปลาธรรมชาติเนาะ
ให้ก็ให้คืนเอ้ย แมงไม้พี่น้องเอ้ย
เอาใส่เบ็ดปลาเลย
ก็ต้องใส่เบ็ดปลาสองหลัง
ร้อนอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า
ยืนมาใส่เบ็ดปลาไปใส่เบ็ด
ก็นี่นะเป็นนี่นะ
เสียงที่หนึ่งคือเสียงกบหลุดเบ็ด
แม่น ถืกอยู่แต่ว่าไปพอดี พอดีมาพอดีไปพี่น้องเอ้ย
มันตกใจมันก็กระโดดปุดเลยแล้ว หลอนอีกแล้ว เอ้ย อย่างมามุมนี้ก็คือมีแต่หลอนแท้เฮ้อ
แม่น
มุมนั่นก็คือหมานแท้
เอ้า มันไปแล้วเด้อซั่น
มันหลุดเบิดบ่นี่นะ
อ้าว มันคือหลุดเนาะ
มันแฮง
เด้เด้ กบน้อย หลอนดุ
อ้าว หลอนดุแต่ทางนี้อะ รอบเช้าบ่ได้สิหมานทางนี้ถ้าเบิ่งเด้อ คือมารอบก่อนนะ รอบเช้าเราถืกสู้ลัง
ปลาซื้อ
น้ำหลายบ่ ถืกไปนะ
ถืก ถืก
ตัวใหญ่ปะ พอดีส่ำตัวสวัสดีนะพี่น้องนี่ เบ็ดกบจ้าพี่น้อง
สีเขียว
สีเขียว กบเขียว แต่เนาะ บางตัวคือบ่ อันบ่เขียว บางตัวพัดเขียวกบนะ
คนละลายแต่บางตัวก็เขียวเด้
ตัวก็ขาว ตัวก็เหลือง ตัวก็เขียว ตัวก็ดำ
ก็สิคือคนฮัตตะวา ผู้หนึ่งขาว ผู้หนึ่งดำ
ตัวเขียวน้ำเมือกมันดีบ่
สงสัยมันตัวแม่ตัวผู้บ่ สัญลักษณ์ของตัวแม่ตัวผู้บ่
ก็สิแม่น ตัวเขียวก็สิแม่นตัวผู้บ่ ตัวขาวๆก็สิแม่นตัวแม่
แม่น มายามเบ็ดกันสามคนจ้ะพี่น้องจ้า
พี่น้องเอ้ย คันได้กบนี้ก็มีสิบอกให้อันเจ๊พอลล่าจูบกบให้เบิ่งเด้อ
<laughs>
เบิ่งเจ้ากบพอสิกลายเป็นเจ้าชายเด้
แท้ ว่าใส่เฮาจูบกบ
จูบบ่
ว่าใส่เฮาจูบกบ โพดโพนี่
กบได้หลาย กบปิ้งเป็นเจ้าชายให้เด้อ
อ้าว สิบ่ได้ผัวทันทีเลยบ่
เจ้าชาย เจ้าชายปากแหว่งผัดว่าหึก
<laughs>
เมื่อกี้คือว่า ปลาเลยนะ ปลาหลายเนาะ
เป็นตาคือมาหลอนสุดหลังที่เบ็ดปลาเจ้านี่
ปลาค่อยังลูกบ่จักบมๆ อยู่นะ
โอ้ เสียงอีหยังดิ้น ปลา เสียงปลาน้ำขอนดิ้นบ่จัก
น้ำขอนน้ำบักกะลา
<laughs> พี่น้องจ้า กำลังเมือแล้วจ้ะพี่น้อง ยามเสร็จเรียบร้อย กบก็ได้หลายพอสมควรจ้ะ แต่จักโลละ จะได้หลายส่ำใดพี่น้อง มาลุ้นนำกันจ้ะ อ๋อ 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 เบิดละ
ตัวน้อย
พี่น้อง ได้ส่ำนี้แหละจ้า ก็หลายพอสมควร เพราะเบ็ดเฮาก็ 50 หลังอยู่พี่น้อง นี่พี่น้อง ก็ได้หลายเติบอยู่พี่น้องจ้า ได้ประมาณ 20 กว่าตัว น้องจะขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า กบก็ได้ โอ้ย คือตัวใหญ่แท้
กบก็ได้
<laughs> ตัวน้อยตัวใหญ่ ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ละจ้า ขอบคุณสุขุสุขคนเด้อจ้า ขอบคุณที่เป็นกำลังใจ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ ขอบคุณไอ้กล้วยทั้งหลายๆ เด้อ ไอ้กล้วยเด้อ ขอบคุณที่ให้ค่าสีทาบ้าน แล้วก็สมทบทุนสร้างประตูโขง
ก็ได้เนี่ยบ่แม่
ได้ ปลายังล่ะ
ปลาค่อ
แม่นบ่ปลาค่อนะ
แม่ พวงมาลัยนี่เจ้าใครชื่อนะแม่
สวัสดีจ้า พี่น้อง